สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จในการนี้ด้วย วัดบวรนิเวศวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเป็นที่ประทับของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลในรัชกาลที่หนึ่งเปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศด้วยเนื่องจากเป็นที่รวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนงยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนจารึกวัดโพจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ชิ้นเป็นมรดกความทรงจำโลกในทะเบียนนานาชาติ ประเพณีการทอดกฐินมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลและยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันโดยกำหนดให้กระทำภายหลังจากออกพรรษาตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงงานแปรรูปแมคคาเดเมียอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงงานตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อแปรรูปแมคคาเดเมียจากโครงการป่าเศรษฐกิจให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันมีชาวเขาเผ่าอาคาและมูเซอร์ทำงานรวม หกสิบห้า คน ภายในโรงงานแบ่งเป็นส่วนคัดแยก กระเทาะเปลือก แปรรูปและบรรจุภัณฑ์ สามารถแปรรูปแมคคาเดเมียดิบได้ สี่สิบถึงหกสิบ ตันต่อปี มีผลิตภัณฑ์หลายชนิด เช่นแมคคาเดเมียปรุงรส น้ำผึ้งแมคคา แมคคาบด แมคคาอบสมุนไพร คุกกี้และเค้ก ทั้งยังนำเปลือกเขียวของแมคคาเดเมียมาบดผสมกับมูลสัตว์ใช้เป็นปุ๋ยคอกบำรุงต้น ส่วนเปลือกกะลาหรือเปลือกแข็งนำไปเผาสำหรับใช้เป็นถ่าน ผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่คือชุดของขวัญคุกกี้แมคคาไวท์ช็อกโกแลตและช็อกโกแลตชิพ โครงการป่าเศรษฐกิจส่งเสริมการปลูกถั่วแมคคาเดเมียรวมถึงกาแฟอาราบิก้าเนื่องจากผลผลิตมีราคาสูงเป็นที่ต้องการของตลาด สามารถปลูกแซมในป่าได้ทำให้เกิดการสร้างงานร่างสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับชุมชนในระยะยาว ป่าไม่ถูกทำลาย ถือเป็นความสำเร็จที่ทำให้คนกับป่าบนดอยตุงอยู่ร่วมกันได้อย่างดี ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ผลิตและจำหน่ายงานมือโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทอดพระเนตรการดำเนินงานโรงงานกระดาษสาตั้งขึ้นเพื่อสร้างอาชีพให้ราษฎรและออกแบบพัฒนาคุณภาพการผลิตกระดาษสาให้ดียิ่งขึ้น โดยใช้ความรู้พื้นฐานการผลิตที่มีในท้องถิ่นผนวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ จนมีเอกลักษณ์เป็นที่นิยมของตลาดทั้งในและต่างประเทศ คนงานส่วนใหญ่เป็นชาวเขาผลิตกระดาษสาสองรูปแบบคือแบบไทยมีผิวหนาหยาบทนทาน และแบบญี่ปุ่นมีผิวบางเรียบเนียน สามารถผลิตกระดาษสาทั้งสองแบบได้ เจ็ดร้อย แผ่นต่อวัน พร้อมทั้งเพิ่มความสวยงามด้วยการนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างลวดลายต่างๆ เพิ่มมูลค่าได้อีกทางหนึ่ง ปีนี้ได้นำใยผ้าจากโรงทอผ้าภายในศูนย์มาเป็นวัสดุเพิ่มลวดลายแบบใหม่ ซึ่งตลาดให้การตอบรับอย่างดี ต่อจากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงทอผ้าตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ผู้หญิงชนเผ่าต่างๆบนดอยตุง ซึ่งมีความรู้ด้านงานฝีมือปักทอและเย็บผ้า โรงทอผ้านี้ทำให้ผู้หญิงสามวัยคือรุ่นยายรุ่นแม่และรุ่นลูกได้ทำงานในที่เดียวกัน พึ่งพาตนเองได้และไม่ข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายมีคนงาน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ผลิตผ้าประเภทต่างๆได้เฉลี่ยวันละ สามร้อย เมตร ส่งจำหน่ายร้านดอยตุงในสนามบินสุวรรณภูมิ เชียงราย เชียงใหม่ และห้างสรรพสินค้าต่างๆ เวลาต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโรงคั่วเมล็ดกาแฟตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อรองรับการผลิตกาแฟผลผลิตกาแฟพันธุ์อาราบิก้าจากโครงการป่าเศรษฐกิจ ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมในกระบวนการคั่วทำให้ได้มาตรฐานและคุณภาพคงที่ควบคุมกระบวนการต่างๆให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ปีที่ผ่านมาสามารถผลิตผงกาแฟได้เฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่ ตัน ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ใหม่คือ ไอซ์คอฟฟี่ เป็นกาแฟที่ชงเป็นเครื่องดื่มเย็นรสชาติเข้มข้น และกาแฟแบบบรรจุในถุงกรองเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้บริโภค เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปบ้านนายสมศรีใจสูงอยู่ที่บ้านสันเกล็ดทองตำบลโป่งงามทอดพระเนตรแปลงผักสดของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองและโครงการปลูกผักปลอดภัยภายใต้มาตรฐาน จี เอ พี หรือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีในความดูแลของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริซึ่งนำร่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้คำแนะนำในการปลูกผักอย่างถูกวิธีถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพาะปลูกการดูแลแปลงการวางแผนเพาะปลูกเพื่อให้มีผักสดที่มีคุณภาพและปลอดสารพิษไว้บริโภคตลอดทั้งปีทั้งยังสามารถนำผลผลิตที่เหลือส่งจำหน่ายให้กับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริได้สัปดาห์ละสองครั้งปัจจุบันได้ขยายผลออกสู่ราษฎรในชุมชนต่างๆของตำบลโป่งงามและตำบลโป่งผา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ครัวเรือนและหน่วยราชการอีก สิบแปด แห่ง ผลผลิตส่วนหนึ่งนำไปขายที่ร้านจันกับผักซึ่งเป็นร้านขายผลิตภัณฑ์ของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมีราษฎรเข้าร่วมโครงการ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโป่งงามซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานราชการได้ดำเนินงานโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองได้รับเมล็ดพันธุ์และกล้าพันธุ์จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมาปลูกหมุนเวียนไปตามฤดูกาลในบริเวณที่พื้นที่ว่างรอบโรงพยาบาลผลผลิตส่วนหนึ่งใช้ทำอาหารกลางวันแก่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสัปดาห์ละครั้งและให้ราษฎรที่ไปใช้บริการนำกลับไปบริโภคที่บ้านนับเป็นหน่วยราชการที่ได้สนองแนวพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเป็นแบบอย่างแก่หน่วยงานต่างๆและผู้สนใจได้ศึกษาดูงานนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ว่างที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริอำเภอแม่สาย ในการนี้ประทับรถยนต์พระที่นั่งทอดพระเนตรส่วนต่างๆสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อเป็นที่ระลึกในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริสำหรับผลิตเมล็ดพันธุ์ผักสะสมสำรองไว้สำหรับเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่ราษฎรทั่วไปและราษฎรในพื้นที่ประสบภัยพิบัติรวมทั้งปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชสายพันธุ์ดีทนทานต่อโรคและแมลงให้แก่เกษตรกร ในการนี้ทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติชมนิทรรศการโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนเปิดโอกาสให้ราษฎรเข้าร่วมถวายงานและช่วยให้มีเมล็ดพันธุ์ผักสำรองเพียงพอตามพระราชประสงค์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เริ่มพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านชุดแรกของศูนย์แก่ผู้ประสบอุทกภัย สิบเจ็ด จังหวัดในโครงการฟื้นฟูพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นอกจากนี้ทรงรวบรวมพันธุ์พืชจากทั้งในประเทศและต่างประเทศและพระราชทานเมล็ดพันธุ์ดังกล่าวให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริทดลองปลูกด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพบว่าน้ำมันเมล็ดชาเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์สูงต่อร่างกายหลายด้านจึงมีพระราชดำริให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาและมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงศึกษาและทดลองปลูกต้นชาน้ำมันที่ได้มาจากจีนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในรูปแบบของการปลูกป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ให้มากขึ้นและราษฎรสามารถใช้ประโยชน์จากป่าในลักษณะเกื้อกูลกันอย่างยั่งยืนและเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงเรื่องน้ำมันชาและพืชน้ำมันชนิดต่างๆที่ผลิตและจำหน่าย พื้นที่ส่วนนิทรรศการเชื่อมต่อกับโรงหีบน้ำมันซึ่งเป็นโรงหีบน้ำมันชาแห่งแรกและสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย สามารถผลิตน้ำมันชาและน้ำมันจากพืชชนิดต่างๆสำหรับการบริโภคได้เฉลี่ยเดือนละ ห้าพัน ลิตร ส่วนที่ร้านขายสินค้าที่ระลึกจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตราเมล็ดชาที่ได้จากการหีบน้ำมันเช่นกลุ่มผลิตภัณฑ์น้ำมันผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีน้ำมันชาเป็นส่วนผสมและผลิตภัณฑ์พัดพัดของมูลนิธิชัยพัฒนาโอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการพัฒนาทางเลือกเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนไทยเมียนมาณโรงพยาบาลแม่สายอำเภอแม่สายซึ่งมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายจัดทำขึ้นเพื่อให้บริการตรวจสุขภาพชาวเมียนมาในพื้นที่โครงการและใกล้เคียงเพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเช่นวัณโรคโรคเท้าช้างโรคเรื้อนซิฟิลิสไข้เลือดออกและตรวจหาเชื้อมาลาเรียที่ผ่านมาได้ออกตรวจสุขภาพ ห้าสิบหก หมู่บ้านโดยเฉพาะในเขตจังหวัดท่าขี้เหล็กและเขตว้ามีผู้เข้ารับบริการ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม รายพบเป็นโรคมาลาเรียไข้เลือดออกและวัณโรคได้ให้การรักษาและส่งต่อผู้ป่วยรวมทั้งบริการด้านทันตกรรมกว่า หกร้อย รายซึ่งโครงการนี้มีระยะเวลาดำเนินงานระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะนี้อยู่ในระหว่างเริ่มต้นของโครงการซึ่งมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงได้สนับสนุนยาและเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์ในการออกหน่วยและมอบให้แก่สถานีอนามัยและโรงพยาบาลต่างๆในเขตพื้นที่โครงการสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการช่วยเหลือราษฎรที่ยากจนให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บอันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจำนวนมากในแต่ละปี วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปวัดม่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองในการทรงพระสุหร่ายและทรงเจิมแผ่นป้ายเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหน้าองค์พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญซึ่งพระครูวิบูลย์อาจารย์คุณพระสงฆ์ผู้บูรณปฏิสังขรณ์วัดม่วงได้ร่วมกับมูลนิธิวัดม่วงคณะกรรมการวัดม่วงและพุทธศาสนิกชนจัดสร้างขึ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ